สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHCHANNEL นะครับ วันนี้มีพี่แฮมคนเดียวนะครับ วันนี้เราจะมา reaction นะครับ T-Pop Stage Show นะครับ ผมเป็นโชว์ของ Billkin นะครับ ซึ่งเราก็ได้ react Stage Show ของน้องพีพีไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะทีนี้ก็ถึงคราวของ Billkin บ้างแล้ว เพราะ Billkin ก็ได้รับรางวัลในช่วงที่ผ่านมาจากรายการ T-Pop Stage แล้วก็ได้รับเชิญให้ไปร้องเพลงเป็นโชว์ใน T-Pop Stage นะครับ ก็คือมาร้องอยู่ 2 เพลงก็คือ I ไม่ O นะครับผม แล้วก็เพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยคือเก็บไว้ตลอดไปนะครับ หรือ One and Forever ก็เดี๋ยวไปดูโชว์สดๆกัน จริงๆ I ไม่ O เนี่ยเราได้เห็นโชว์สดๆไปแล้ว ตอนที่เขาร้องในตอนที่เขางาน Lazada ที่ไปกับน้องพีพีเนาะทีนี้ก็คือเดี๋ยวยังไม่เห็นเลยเก็บไว้ตลอดไปเนี่ยถ้าร้องสดๆจะเป็นยังไง โอเคอันเดี๋ยวไปดูกัน 2 เพลงนะครับ reaction 2 เพลงคือ I ไม่ O นะครับผมแล้วก็เก็บไว้ตลอดไปนะครับของ Billkin นะครับก่อนอื่นขอขอบคุณทาง T-Pop Stage Show นะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย 2 โชว์นะครับต่อเนื่องเลย เพลงแรกก่อนนะครับคือ I ไม่ O นะครับผมว่าจะน่ารักขนาดไหน คือเพลงนี้ได้ยินแล้วโยกมากอะ I ไม่ O เนี่ย เฮ้ยมาแบบเป็นรูปไฟดิสโก้ อ้าวมีแบบดิดนิ้ว แต่ลูก
ก็มันแอบหลง ตั้งแต่วันนั้น ถึงโลกของฉันกลายเป็นของเธอไปความสุขที่ฉัน
เอ้ยน่ารัก
ได้เฝ้ามองทุกวันแม้รู้บางเรายังไม่เคยได้ทักทาย ฉันรู้ความจริงใครๆมากมายก็แอบชอบเธอฉันไม่ใช่คนเดียวที่มีแต่เธอในใจแค่หึงหวงเธอไกลๆ
เขาจะทำเป็ดมาด้วยเนาะ
ทำได้แค่ดู I only you เธอก็คงไม่รู้
เออฉากอลังการหน่อยนะแบบมาเป็นแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อยากซ่อนเธอเอาไว้แต่มันต้องทำแบบไหนตัวฉันเป็นใครจะห้ามความรู้สึกเธอ
เฮ้ยดีอ่ะน้องเท่นะแบบเออ
ความจริงเธอ จะจุงมือเธอจะไป แค่อยากเก็บเธอเอาไว้ให้มันนานๆให้ได้เป็นของฉันคนเดียวได้ไหม
เฮ้ยสุดยอดคือแบบเราไม่เห็นเขาเต้นและร้องไปเห็นขนาดนี้ไง
แอบห่วงอยู่ในความคิด
เออมีหมุนไม้ด้วย
ผิดเองที่ฉันมันยังไม่กล้าพออยากจะส่งเสียง บอกความจริงเสียทีว่าฉันน่ะรักเธอมากมายไม่แพ้ใคร ฉันรู้ความจริงใครๆมากมายก็แอบชอบเธอฉันไม่ใช่คนเดียวที่มีแต่เธอในใจแค่หึงหวงเธอไกล
เออเออ น่ารัก
ทำได้แค่ดู I be only you เธอก็คงไม่รู้ อยากซ่อนเธอเอาไว้แต่มันต้องทำแบบไหน ตัวฉันเป็นใครจะห้ามความรู้สึกเธอ กลัวใครทำเธอหวั่นไหว จะจูงมือเธอจากไป แค่อยากเก็บเธอ
เขาก็เอา stage อยู่นะแบบเดินทั่ว stage อยู่อะเออ
ให้ได้เป็นของฉันคนเดียวได้ไหม
อืมอืม <laughs> อ่าเออไม่เต้นแต่มีหมุนไหล่มียกไม้จ้า
I be only you เธอก็คงไม่รู้ อยากซ่อนเธอเอาไว้แต่มันต้องทำแบบไหน ตัวฉันเป็นใครจะห้ามความรู้สึกเธอ กลัวใครทำเธอหวั่นไหว จะจูงมือเธอจากไป
แต่เขาจะดีดไม่ได้เยอะเนาะเหมือนเขาก็กังวลเรื่องร้องอยู่อะไรเงี้ย
ให้ได้เป็นของฉันคนเดียวได้ไหม
เหมือนเขาจะดีดนิ้วไม่เยอะอะไม่ค่อยกล้าดีดเท่าไหร่อะไรเงี้ยกังวลเรื่องร้องอยู่ประมาณนึง
กลัวใครทำเธอหวั่นไหว จะจูงมือเธอจากไป แค่อยากเก็บเธอเอาไว้ให้มันนานๆให้ได้เป็นของฉันคนเดียวได้ไหม
น่ารัก เออ คือมันมีสิ่งที่เราอึ้งหลายอย่างเนาะ คือพอเราเห็นร้องสดแบบนี้ที่เป็น stage จริงๆ แล้วน้องเขาร้องเพลงเนี่ย คือมันมีทั้งร้องเนาะ ทั้งเต้นเบาๆแหละ แล้วก็มี groove มีแบบมีการแบบจังหวะหรือการเต้นเบาๆที่มันเป็นเหมือนกับเป็นลีลาบางอย่างที่ต้องโชว์ในบน stage เนาะแบบว่าการขยับไมค์การเลื่อนไมค์การหมุนตัวการเดินหรือการอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยซึ่งสำหรับเราเราทำที่เขาทำได้ดีมากนะ เพราะรู้สึกว่าในบิวกิ้นในภาพในหัวเราอะคือเขาเป็นคนที่ต้องเป็นร้องที่อยู่กับที่ต้องเป็นคนที่ร้องเพลงช้าอะไรเงี้ยขยับเยอะไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบ movement หรือการเต้นเขาไม่ได้เก่งเนาะแต่พอเราเห็นแบบนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำได้แล้วเขาไปได้อีกนะรู้สึกว่าถ้าน้องได้เรียนเต้นหรือฝึกฝนทางนี้มากขึ้นเราว่าน้องไปได้อีกไกลเลยมันมีเหมือนกับมันมี blue ocean ที่น้องยังวิ่งเข้าไปหาได้อีกอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกว่าตรงนี้คือแบบเป็นแบบน้องทำได้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราเขาทำได้ดีนะ เพราะว่ามันคือเรารู้สึกว่าเรารู้ขีดความสามารถเขาไงแล้วพอรู้สึกว่าพอเราเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แค่ร้องนะ ร้องสดโชว์ด้วยแล้วคุณยังเต้นได้แบบนี้อีกมีความแบบ movement อะไรแบบนี้อีกรู้สึกว่าเฮ้ยเขา control ทุกอย่างออกมาได้ดีนะ ในการโชว์สดครั้งนี้อะไรเงี้ย ยอดเยี่ยม อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูโชว์ต่อไปคือเก็บไว้ตลอดไปอันนี้เป็นเพลงที่ soft ลงนุ่มนวลมากขึ้น มีความหวานมากขึ้นเดี๋ยวลองไปดูว่าพอเป็นโชว์สดแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมกับเก็บไว้ตลอดไป Once and Forever นะครับของ Billkin มาแบบนิ่งๆ
กับทุกช่วงอารมณ์ที่มีเธอไว้
เนี่ยอันนี้คือลุคที่เราจะเห็นเป็นประจำของบิวกิ้น
จะนานแสนนานเท่าไร
ลุคนิ่งๆ cool ๆร้องเพลง
ไม่เคยลบเลือนหายไปกับทุกช่วงเว
หุ่นลูกเหนามากถุงมือม่วงเชียว
ลาที่มีเราไว้ก็จะไว้ในหัวใจ เก็บไว้ทุกความทรงจำของเราดูแล้วก็ยังยิ้มเคยรอเฉยๆคนเดียวได้เสียอย่างนั้นเวลาเธอรั้นเวลาเธอคอน
นี่มันคือชุดที่เขาใส่แฟชั่นหรือเปล่าอ่ะ เธอคอน
ตอนเธอยิ้มแววตาที่เธอเว้าวอนนึกแล้วชื่นใจที่ยังได้เก็บวันเวลาเหล่านี้เจอวันนี้เจอวันไหนจะรักษาดูแลอย่างดีเก็บทุกช่วงอารมณ์ที่มีเธอไว้จะนานแสนนานเท่าไร
เขาเล่นกล้องเก่งอยู่นะ นานแสนนานเท่าไร
ไม่เคยลบเลือนหายไปกับทุกช่วงเวลาที่มีเราไว้ก็จะไว้ในหัวใจ เก็บไว้ทุกความทรงจำของเรา
เท่อะผมทรงเนี้ย
ท้องฟ้านั้นงดงามเหมือนใช้สีระบาย
อารมณ์แบบคริสต์มาส
โลกนี้ยังสดใสใช้เวลาสักนิดเปิดใจไปมองก็จะพบ
เออ
แม้นึกถึงเมื่อไร ก็จำได้เหมือนไม่นาน คิดแล้วดีต่อใจวันที่เราร่วมเดินตากฝนเก็บทุกช่วงอารมณ์ที่มีเธอไว้จะนานแสนนานเท่าไร
รู้สึกถุงมือมันถือไม้ยากมากอะ
ไม่เคยลบเลือน
มันเล่นเยอะไม่ได้
หายไปกับทุกช่วงเวลาที่มีเราไว้ก็จะไว้ในหัวใจ เก็บไว้ทุกความทรงจำของเรา
ถุงมือของ Prada
แม้วันธรรมดาก็มีความหมายเจอวันนี้เจอวันไหนแค่มีเธอมันก็พิเศษแล
คือบิวกิ้นนี่จะสไตลิสต์นี่คือไม่กางเกงใหญ่ก็เสื้อให้ญ่
ว สองเรา สองคนไปทุกแห่งหนแดดลมฝนถนนทอดยาวไปจะเก็บทุกช่วง
โอ้โห
อารมณ์ที่มีเธอไว้
เขาเว้นช่องจังหวะของการร้องดีมากอะ
จะนานแสนนานเท่าไร ไม่เคยลบเลือนหายไปกับทุกช่วงเวลาที่มีเราไว้ก็จะไว้ในหัวใจ เก็บไว้ทุกความ มทรงจำของเรา เธอคือทุกความรู้สึกอบอุ่นในใจ เธอคือทุกช่วงเวลาชีวิตมีเธอเป็นรางวัล เธอคือทุกความรู้สึกอบอุ่นในใจ
Stage ก็จัดเต็มเหลือเกินหิมะหิเมะมาให้ได้หมด
เธอคือทุกช่วงเวลาชีวิตมีเธอเป็นรางวัล นะ นะนะ
นี่เป็นหิมะกระดาษ
ชีวิตมีเธอเป็นรางวัล
คือแบบพอน้องได้มาอยู่ใน stage ที่มันดูใหญ่แล้วก็แบบว่าเป็น stage ที่เขาลงทุนอะเนาะมันทำให้เหมือนกับว่าโชว์ต่างๆมันออกมามันดูไม่ใช่แค่การร้องเพลงแล้วมันดูเป็นโชว์อะแล้วแบบมันดูแบบมันดูดีแล้วเขาก็ใส่หิมะมาให้หมดแล้วมันก็เข้ากับบรรยากาศเพลงมากๆถือว่าแบบ เป็นโชว์อีกโชว์นึงที่สวยงามมากของบิวกิ้นนะครับผมส่วนเรื่องการร้องก็คือแบบเพลงนี้เพราะอยู่แล้วแล้วน้องก็ร้องได้แบบมาตรฐานที่เราได้ฟังกันใน MV เลยนะครับผมแล้วก็ความเล่นหูเล่นตาของน้องมันน่ารักอะมันแบบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแบบเล่นหูเล่นตามันน่ารักดีอะแล้วก็ทรงผมอะเหมือนเขามีการเปลี่ยนทรงใหม่ช่วงหลังๆนี่คือทรงใหม่ทรงแต่ละทรงคือหล่อมากอะทรงผมของบิวกิ้นนะคือลมแบบ เหมือนสวยมีคนชมเยอะว่าหล่อแน่เลยแบบเอามาปล่อยใหญ่ปล่อยใหญ่อะไรเงี้ย ถือว่าสองโชว์นะที่แบบไม่เหมือนกันเลยโชว์นึงดูเหมือนจะเป็นแบบว่า pop dance นะครับผมอีกโชว์นึงก็จะมีความเป็นป๊อปใสๆป๊อปหวานๆมันมีความแตกต่างกันอยู่แต่ก็เป็นโชว์ที่น้องทำออกมาได้เพียงสองโชว์เป็นแบบนิ่งโชว์นึงเต้นหน่อยๆโชว์หนึ่งแล้วก็เล่นหูเล่นตาการ movement ต่างๆน้องทำออกมาได้ดีมากๆคือ มันถือว่าเป็น stage แรกเลยมั้งที่เราได้เห็นน้องร้องเต็มๆและร้องเดี่ยวบนเวทีเนาะถือว่า ดีมากๆเลยนะครับผมก็หวังว่าเราจะได้ติดตามผลงานอื่นๆของน้องอีกในอนาคตนะครับว่าจะมีผลงานใหม่ออกมาอีกหรือเปล่ามีซิงเกิลใหม่หรือเปล่าแล้วก็มีผลงานซีรีส์ใหม่หรือเปล่าก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับช่อง ATHCHANNEL นะครับผมก็ดูกันได้เรื่อยๆเพราะว่าคิดว่าน้องๆสองคนเนี่ยทั้งบิวกิ้นพีพีก็จะมีผลงานให้เราดูอีกเรื่อยๆอาจจะเป็นผลงานรายการวาไรตี้นู่นนี่นั่นก็คงจะเห็นออกมาอีกเรื่อยๆนะครับที่แน่ๆคือว่าบิวกิ้นไปหมดแล้วร้องข้ามกำแพงแล้ว T-Pop Stage แล้วดูซิว่าเขาจะเป็นรายการอื่นหรือรายการไหนอีกหรือเปล่านะครับในอนาคตก็เดี๋ยวมารอติดตามกันแล้วก็ทางเราไม่พลาดแน่ที่จะมา reaction ให้ดูนะครับก็ขอบคุณทุกครั้งที่มาติดตามกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามที่สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย